แป๋งหยังครับวันนี้ วันนี้
อ๋อ วันนี้จะแป๋งกระทงขายครับวันนี้นะครับ
โอ้ หารายได้พิเศษเนาะ ครับ หลังเลิกงานเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ไหนเหรอ อ๋อ เป๋นอาหารป๋าได้ตวยเนาะ
ครับ แม่นครับ เฮาบ่ต้องได้ใจ๊เป๋นเหล็กเป๋นหยังครับ
อ๋อ ครับ อันนี้หยอดน้ำหยอดกาวก็ติดแล้วเนาะ
ครับผม หยอดน้ำหยอดกาวก็ติดแล้วครับ เป๋นอาหารป๋าตวยครับผมนี่นะครับ
<laughs> ครับ นี่ก็ครับ ถ้าเปิ้นสั่งนี่ได้ก่อ
ถ้าเปิ้นสั่งนี่ ไถได้อยู่ครับ
อ๋อ แต่บ่เปิดฮับออเดอร์
ครับ เนาะ แต่บ่เปิดฮับออเดอร์นะครับ
<laughs> มันจะลุกบ่ลุกฮู้เนาะ
มันจะลุกหรือว่าจะล่มบ่ครับ เดี๋ยวนี้
<laughs> อ้าว ลองแป๋งผ่อ
แป๋งผ่อครับ
อ๋อ นี่เปิ้นประกอบเป๋นกู้เป๋นกู้กั๋นอี้กั๋นก้านั้น
ครับผม นี่ประกอบเป๋นกู้ครับ อันบ่ค่อยติดครับ
อ๋อ ประกอบเป๋นกู้เป๋นกู้ไว้ก่อนเนาะ
เออ ยากขอโทษครับ มือกับบอกนี่ก็สั่นอย่างเงี้ยนี่
<laughs> เนี่ยมาแลงมันก็เอ๊ะเนาะ
นั่นเนาะ เดี๋ยวไถได้เอาสักอันก่อนครับ เดี๋ยวนะ
ถ้าเปิ้นขายหมอกอันสัก 10 สัก 20 บ่ต้องต่อเปิ้นเนาะ มันยากเนาะ
ต่อครับ กี้แตกไปหลายอันละ มือสั่นแกครับ
ไง หอเหรอ เหียฟื้น เหียฟื้น จะไปต่อเปิ้นเน่อ ถ้าเปิ้นขายอัน 20 อัน 30 นะเนาะ
ขายอัน 50 ก็จะไปต่อครับ
แต่อู้เผื่อตั๋วเก่าอะ
อู้เผื่อตั๋วเก่า
โอ้ <laughs> ฟังเตื้อกะ เรียบร้อยหรือยังครับนี่
เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ โอ้ จัดงามด้วยวะนี่ ขายอันกี่บาทครับ
อันนี้ขาย 50 บาทครับ
50 บาท
ครับ บ่แปงครับ
โอ้โห บ่ต้องต่อเปิ้นเนาะ 50 บาทเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ก็ถือเขาจะมาเกี่ยวมาหมาบมัน
ลอยครับ
<laughs> เอาละครับ เทศกาลลอยกระทงเริ่มมาแล้ว
นั่นนะครับ ซื้อฝากลูกฝากหลานได้ครับ